เหมือนเดิมนะฮะไม่พูดเยอะต่อกันเลยแล้วกันเปิดมาตอนที่ห้าเนี่ยก็มาเจอกับชายหนุ่มที่เปื้อนเลือดอยู่ ซึ่งเขามีชื่อว่าแบ็คโดคยอง ซึ่งเขากำลังโทรคุยกับพ่อของเขา เขาบอกกับพ่อของเขาไปว่า เขาได้เมาสารเสพติดจนพลั้งมือไปแทงหญิงสาวคนหนึ่งตาย แต่ดูจากท่าทีของเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย คนตายทั้งคนแต่เขากลับหัวเราะชอบใจอีกต่างหากซีรีส์ตัดสลับมาที่งานเซ็น โอ ยู สำคัญของบริษัทโยฮัน ในระหว่างที่เขาเดินเข้างานมา แต่ก็บังเอิญไปได้ยินนักลงทุนกลุ่มหนึ่งกำลังพูดกันว่าพวกเขาจะทำลายบริษัทที่คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา โยฮันเลยตีเนียนเข้าไปนั่งคุยกับพวกเขาด้วย โยฮันได้บอกกับทุกคนไปว่า ไม่มีใครทำลายบริษัทของเขาได้ มีแค่บริษัทของเขาเท่านั้นที่จะสามารถทำลายบริษัทคนอื่นได้ตามใจ มันทำให้เรารู้ว่าบริษัทที่โยฮันเป็นประธานนั้น เขาทำเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยระดับสูง แล้วเขาก็มีอำนาจสั่งการรัฐบาลให้แก้ไขเรื่องต่างๆ เพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้อีกด้วย โยฮันไม่ได้สนใจนักลงทุนกลุ่มนี้เลย ดูจากสายตาและท่าทางของเขาเนี่ย โยฮันทำเหมือนกับพวกเขาเป็นเพียงเศษขยะ ในระหว่างที่โยฮันเดินขึ้นเวทีเขาก็หันกลับมามองเห็นนักลงทุนคนหนึ่งกำลังชี้นิ้วด่าเขาอยู่ จบงานแล้วนักลงทุนคนที่ชี้นิ้วด่าโยฮันกำลังจะกลับบ้าน แต่อยู่ดีๆ ก็มีรถคันหนึ่งมาจอดขวางทางเอาไว้ แล้วชายคนที่รับใช้โยฮันก็ลงมาจัดการตัดนิ้วชี้ของนักลงทุนคนนั้นไปแบบดื้อๆตัดสลับมาที่บ้านของโยฮัน นิ้วชี้ที่ถูกตัดมานั้น โยฮันเขาก็เอามาประดับผลงานศิลปะของเขา นิ้วตะลุงคนนั้นได้กลายเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนศิลปะของโยฮัน และถูกตั้งเอาไว้กลางบ้าน บ่งบอกถึงความโรคจิตในตัวของโยฮันมากยิ่งขึ้น จากนั้นโยฮันก็ได้รับสายจากสสแบ็กที่โทรมาขอให้โยฮันช่วยเหลือ นั่นก็คือเรื่องที่ให้โยฮันไปป้ายสีให้กับผู้อื่นๆนั่นเอง โยฮันพูดเปรยๆไปว่างานคุ้มกันทั่วไปเนี่ย การทำงานของมันคือการเตรียมรับมือก่อนที่เรื่องจะเกิด แต่มันไม่ใช่กับงานของเขา งานของเขาคือการป้องกันหลังจากความเสียหายนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว ฉะนั้นค่าตอบแทนมันก็จะไม่ใช่เงิน ซึ่งเขาจะขอรับเป็นงานศิลปะสักชิ้นแทน แต่เรารู้ๆกันอยู่ว่างานศิลปะที่โยฮันหมายถึงนั้น มูลค่ามันไม่ใช่เล่นๆ ขั้นต่ำของงานศิลปะที่โยฮันพูดถึงนั้นก็สตาร์ทอยู่ที่หลักพันล้านวอนขึ้นไปทั้งนั้น สิ่งแรกที่โยฮันแนะนำไปถึงสสแบ็กฝากไปถึงลูกชายก็คือ โยฮันบอกให้ลูกชายของสสแบ็กเนี่ยเอาศพไปแช่น้ำอุ่นไว้แล้วพยายามอยู่นิ่งๆ เมื่อวางสายจากสสแบ็กแล้วเนี่ยโยฮันก็เข้าไปที่ห้องทำงานของเขาที่ดูล้ำสมัย และสั่งให้ทีมงานไปที่เกิดเหตุทันที ทีมงานของโยฮันก็เอาเครื่องมือบางอย่างไปวางเอาไว้ที่เกิดเหตุ แล้วเครื่องมือนั้นมันก็สแกนที่เกิดเหตุส่งไปที่ห้องทำงานของโยฮัน ห้องทำงานของโยฮันก็กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุแบบเสมือนจริง โดยที่โยฮันเนี่ยวางแผนได้ โดยที่โยฮันเนี่ยไม่ต้องไปเหยียบสถานที่เกิดเหตุจริงด้วยซ้ำ เมื่อโยฮันได้ดูสถานที่เกิดเหตุแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือโยฮันต้องหาแพะมารับบาปในคดีนี้ และสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเคสของพักแทจุงหรือพระเอกของเรานี่แหละ โยฮันเริ่มดู footage จากกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นหลายตัว แล้วเขาก็ได้พบว่าพระเอกเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร และเข้าออกตึกนั้นหลายครั้งในรอบหลายวัน และยังสังเกตนิสัยของพระเอกอีกว่า พระเอกเนี่ยเป็นพวกใจดีและรักต้นไม้ โยฮันยังเห็นอีกว่าพระเอกเนี่ยมีแฟนสาวอีกด้วย และวันนี้โยฮันคิดว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องมีอะไรกันแน่ๆ และเมื่อทั้งคู่ออกจากบ้านโยฮันก็ได้สั่งให้ทีมงานเข้าไปเก็บทุกอย่างที่ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นรอยนิ้วมือ แล้วก็น้ำอสุจิจากถุงยางที่พระเอกทิ้งในถุงขยะ ซึ่งมันนำมาฉีดใส่ศพและกลายเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าน้ำอสุจิของพระเอกไปโผล่ที่ศพได้ยังไง โยฮันสังเกตรายละเอียดทุกอย่างแม้กระทั่งสร้อยข้อมือคู่ของพระเอก โยฮันก็สั่งให้ทีมงานเนี่ยหาสร้อยข้อมือที่เหมือนกับของพระเอกเนี่ยไปวางไว้ที่เกิดเหตุ และหลังจากที่รู้เบาะแสจากทนายคิมซังรักเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องมือดีของเขาเนี่ยไปจัดการกับน้องของพระเอก เมื่อจัดการเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พระเอกก็กลายเป็นแพะรับบาปเป็นคดีจนถึงส่งตัวเข้าคุก แล้วหลังจากนั้นโยฮันก็ได้โทรไป confirm กับสสแบ็กว่าลูกชายของเขาเนี่ยจะอยู่รอดปลอดภัยจากการเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้แน่นอน จากนั้นซีรีส์ก็จะพาเรากลับมาที่ไทม์ไลน์ปัจจุบัน หลังจากนักโทษหลายสิบชีวิตถูกหิ้วมาที่สถานที่แห่งหนึ่งที่โยฮันรอพวกเขาอยู่ที่นั่น โยฮันได้บอกให้ลูกน้องพาพวกนักโทษไปกินอาหารที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ เมื่อทุกคนถูกเปิดผ้าคลุมมา ทุกคนก็ต่างพากันงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น กังแจได้ตะโกนโหวกเวกโวยวายว่านี่ไม่ใช่มาเที่ยวเล่นสนุกแน่ๆ กังแจเขาก็พยายามจะขึ้นไปหาโยฮัน แต่ก็ถูกบอดี้การ์ดของโยฮันเนี่ยขวางเอาไว้ หลังจากที่ทุกคนกินกันเสร็จแล้ว พวกนักโทษก็พากันแยกย้ายไปตามห้องพักเดี่ยวที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ ด้านพระเอกเขาก็พยายามจะหาวิธีหลบหนีออกไปจากที่นี่ พระเอกได้ปีนออกมานอกอาคาร และได้หลบหนีออกมาทางสุสานรถยนต์ แต่แล้วก็พังไม่เป็นท่า เพราะเขาถูกการ์ดที่เฝ้าอยู่ทุกมุมเนี่ยยิงสกัดเอาไว้ เป้าเลเซอร์มากมายจากทุกมุมเล็งมาที่เขา เป็นการเตือนว่าถ้าพระเอกคิดหนีอีกเนี่ย กระสุนจากทุกสารทิศจะพุ่งมาที่ตัวเขาทันที โยฮันได้เปิดกระจกรถลงมาพูดคุยกับพระเอก โดยโยฮันพูดด้วยถ้อยคำดีๆกับพระเอกว่าอย่าหนี แล้วโยฮันก็ได้เปิดประตูรถพร้อมชวนพระเอกขึ้นมา เพื่อที่จะพาพระเอกเนี่ยไปส่งที่พัก แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจและเดินกลับด้วยตัวเอง รถโยฮันก็ขับมาเทียบแล้วพูดคุยกับพระเอกไปตลอดทาง โยฮันได้พูดหว่านล้อมให้พระเอกเข้าร่วมการแข่งขัน อย่างน้อยเนี่ยพระเอกก็ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป และสุดท้ายทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันไป พระเอกกลับมาที่พัก จียงลูกน้องของด็อกซูที่เคยโดนพระเอกอัดจนน่วม ก็มาชวนพระเอกไปที่ที่หนึ่งกับเขา แล้วเขาก็บอกกับพระเอกไปว่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ร่วมทีมกับพระเอก และมันก็ได้ลากพระเอกไปแบบดื้อๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจียงมันก็พาพระเอกมาหาลูกพี่ของมันอย่างด็อกซูที่เตรียมลูกน้องเอาไว้กระทืบพระเอกเพื่อแก้แค้นไอจียงเนี่ยมันเชื่อไม่ได้จริงๆ แต่ก็ถูกการ์ดในบริเวณนั้นเนี่ยยิงสกัดเอาไว้เพื่อห้ามความวุ่นวายไม่ให้พวกนักโทษเนี่ยแทงกันตายซะก่อนก่อนที่จะมีการแข่งขันกันจริงทำให้พวกเขาเนี่ยถึงต้องแยกย้ายกันไปนอนแบบจริงจัง และเช้าวันต่อมาทุกคนก็ตกใจกับเสียงเพลงที่เปิดปลุกพวกเขาตั้งแต่เช้า นักโทษทุกคนใส่ชุดที่มีเบอร์ติดอยู่ แล้วเดินออกมาที่ลานกว้าง นักโทษทุกคนได้เจอกับโยฮัน คนที่คิดการแข่งขันเอาตัวรอดของนักโทษ โยฮันพูดไปอีกว่า การแข่งขันของพวกนักโทษจะเป็นการแข่งขันรถ ซึ่งโยฮันก็เตรียมรถไว้ให้กับพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันจะเป็นการแข่งขันแบบไม่มีกฎไม่มีกติกา หนึ่งในนักโทษก็ได้ตะโกนขึ้นมาใส่โยฮันด้วยความไม่พอใจ นักโทษคนนั้นเขารู้สึกว่ามันไร้สาระและไม่มีเหตุผล เขาได้ตะโกนด่าโยฮันว่าไอ้ลูกหมา และจะเดินออกไป โยฮันก็หยิบปืนขึ้นมายิงโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย แล้วมันก็ทำให้พวกนักโทษคนอื่นๆเนี่ยเริ่มหันมาฟังโยฮันแบบจริงจังมากขึ้น มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับเข้ามาที่กลางวง แล้วทีมบอดี้การ์ดก็ได้เปิดหลังรถบรรทุก ก่อนที่โยฮันจะประกาศว่ารางวัลของผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ ห้าพัน ล้านวอน ซึ่งมันก็ทำให้เหล่านักโทษเนี่ยฮือฮาขึ้นมาทันที โยฮันสั่งให้ทุกคนแยกย้ายไปที่โรงรถตามเบอร์เสื้อของตัวเอง เพื่อเป็นการเตรียมให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน และในระหว่างนั้นโยฮันก็ได้เปิดโอกาสให้พวกนักโทษเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับเขาเพื่อปรึกษาได้ทุกเรื่อง ในช่วงเย็นก็มีรถหรูสองคันขับเข้ามาที่สนามเล่นเกม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแบ็กโดคยอง คนที่เคยใช้บริการบริษัทของโยฮัน และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พระเอกนั้นต้องติดคุก ซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นแพะรับบาปแทนไอ้แบ็กโดคยองนี่แหละ โดคยองลงมาจากรถและคุยกับชายอีกคน โดยมีการพูดถึงอวตาร ซึ่งพวกเขาเนี่ยใช้เรียกแทนแพะรับบาปของพวกเขานั่นเอง และชายคนนี้ก็คือคนที่ก่อเหตุ และคนที่รับบาปแทนเขาก็คือคนที่ไปคุยกับพระเอกในเรือนจำนั่นเอง
เออคนที่เอากระดาษยัดปากตายในคุกอ่ะเพื่อนๆจำได้ปะ
ส่วนแบ็กโดคยองเนี่ยอวตารของเขาก็คือพระเอกนั่นเอง แต่นอกนั้นเขาก็มีอวตารอีกสองคน ซึ่งแปลว่าแบ็กโดคยองเนี่ยเคยฆ่าคนมาแล้วถึงสามครั้ง และเขาก็ยังเล่ามันด้วยความสนุกสนานไร้ความสลดอีกด้วย ทั้งสองถูกโยฮันเชิญมา เพื่อให้มาเข้าร่วมการรับชม และเป็นพยานในการแข่งขันที่จะจัดขึ้น และโยฮันก็ได้การันตีถึงความสนุกและความสะใจแน่นอน ซึ่งก็ให้จัดให้มีการเดิมพันเรื่องฝ่ายชนะ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นมากขึ้น ฝั่งของนักโทษทุกคนก็ได้แยกย้ายไปตามโรงรถที่มีหมายเลขของตัวเองแปะอยู่ กังแจเบอร์ห้าได้รถซิตี้ธรรมดาทั่วไป ด็อกซูเบอร์สองได้รถเก๋งอีโก้คาร์ พระเอกเบอร์เก้าได้รถ เอส ยู วี ส่วนจียงเนี่ยได้รถสปอร์ตอเมริกัน ทุกคนเริ่มลงมือปรับแต่งรถแข่งของตัวเอง เพื่อให้พร้อมในการแข่งขัน โดยที่เป้าหมายของด็อกซูก็ยังคงมุ่งเป้าไปที่พระเอกคนเดิมอยู่ ด้านโยฮันกับเพื่อนๆ พวกเขาก็ได้พูดคุยถึงโปรเจกต์ที่อยากจะจัดการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้น และวางระบบการเดิมพันเพื่อถ่ายทอดสดลงเว็บ dark ก่อนที่จะขยายไปทั่วโลก แบ็กโดคยองเลยถามว่าไอ้เงินห้าล้านวอนเนี่ยนายจะแจกให้ผู้ชนะจริงๆเหรอวะ โยฮันเลยบอกกับแบ็กโดคยองไปว่ามันต้องแจกจริงๆ ก่อนที่จะยิ้มออกมาแล้วพูดขึ้นมาว่า แต่จะมีใครจะได้ออกไปใช้เงินหรือเปล่า แล้วตอนที่ห้าก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปทำงานก่อนนะครับบ๊ายบาย